สวัสดีค่ะ Ajarn Vee นะคะ จากเพจ Learn German นะคะ วันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบ แพท นะคะ วิชาภาษาเยอรมัน แต่ว่านี่เป็นของปี ห้าสอง แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยไปเรื่อยๆนะคะ ก็คอยติดตามดูแล้วกันนะคะ โอเค ลองมาดูข้อแรกนี้ก่อนนะคะ ข้อนี้อย่างที่เคยบอกไปแล้ว ไม่รู้ว่าเคยได้ยินหรือยังนะคะ คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำข้อสอบ part Grammatik เนี่ย สำคัญมากคือเราควรจะดู choice ก่อน นี่ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเขาต้องการวัดความรู้เราเรื่องอะไรนะคะอย่างข้อนี้ก็จะเห็นเลยเขามี choice อะไรบ้างอะ I eine eine einen พวกเนี้ยนะคะ มันเป็น article ทั้งนั้นเลยนะคะ article อ่าอะไรคือ article ศัพท์เทคนิคนิดนึงเนาะอ่า article ก็คือคำที่ใช้นำหน้าคำนาม ก็จะตามด้วย nomen นะคะ article ในภาษาเยอรมันเนี่ยจริงๆมันมีสอง สองชนิดนะ ก็คือมีแบบที่เป็นชี้เฉพาะกับไม่ชี้เฉพาะนะคะ ในข้อนี้เขาต้องการถามเรื่อง article ที่ไม่ชี้เฉพาะ ก็คือสังเกตทุกข้อมันมีคำว่า ein แทรกอยู่ นี่คำนี้มาจากตัวนี้นะคะ ein ที่หมายถึงจำนวนหนึ่งนะคะ สิ่งหนึ่งอย่างหนึ่ง ไม่ได้ระบุเจาะจงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอทวนเรื่อง article ที่ไม่ชี้เฉพาะก่อนนะคะ อ่ะก็คือชื่อเรียกของมันนะคะ ทราบไว้นิดหนึ่งก็ดีนะคะ อ่ะ unbestimmter Artikel โอเค ก็เป็น article หรือคำนำหน้านามแบบไม่ชี้เฉพาะ โอเคนะคะ เวลาจะเลือกใช้ article เนี่ย มันก็ต้องดูด้วยว่าหน้าที่มันคืออะไรนะคะ คือเรื่องนี้สำคัญนะ โปรดทำความเข้าใจให้ดีนะคะ เพราะว่ามันจะเอาไปใช้ได้กับเรื่องอื่นๆอีกนะคะ นั้นตั้งใจฟังให้ดีเนาะ โอเค อ่ะ อย่างที่บอกเวลาเลือกใช้มันก็ต้องดูหน้าที่มันด้วย หน้าที่นะ ก็มีอะไรบ้างคะโอเค อ่ะหนึ่งก็คือเนี่ยค่ะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค เราก็จะเรียกว่า nominative หรือทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค มีสองแบบนะ กรรมก็คือมีกรรมที่เป็น accusative กับกรรมที่เป็น dative นะคะ แต่ว่าต่างกันไงค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็น genitive โอเค แต่ว่าวันนี้จะมาสนใจแค่นี้พอนะคะ คือ nominative accusative แล้วก็ dative นะ genitive ก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูนะ อธิบายเยอะมากก็เดี๋ยวจะงงเกินไปเนาะ โอเค นี่ต่อมา นอกจากจะเลือกใช้ตามหน้าที่มาแล้วเนี่ย Article เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันใช้กับคำนามถูกไหมคำนามในภาษาเยอรมันสำคัญคือมีเพศนะคะมีเพศมีพจน์ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกใช้ตามเพศตามพจน์ให้ถูกต้องด้วยนะคะนั้นมีอะไรบ้างก็เพศชายนะ maskulin แล้วก็เป็นเพศหญิงคำนามเพศหญิง feminin คำนามเพศกลาง neutral แล้วก็เป็นพหูพจน์นะคะเป็น plural โอเคก็ต้องเลือกใช้ตามนี้โอเคมาดูนะคะมีอะไรบ้าง เพศชายก่อนนะ เพศชายที่ทำหน้าที่เป็น nominative เนี่ย เวลาเราระบุแบบไม่ชี้เฉพาะก็ใช้ article ตัวนี้นะคะ ein accusative einen dative einem นะคะส่วนเพศหญิงทั้ง nominative และ accusative ใช้ตัวเดียวกันเลยก็คือ eine eine นะคะแล้วก็ dative ก็จะเป็น einer ส่วนเพศกลางอ่านี้ nominative กับ accusative ก็ใช้แบบเดียวกันเลยนะคะ ein กับ ein dative ก็จะเป็น einem นะคะส่วน plural plural มันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ article เข้าไป เพราะ article พวกนี้ทุกตัวเนี่ยมันล้วนแล้วแต่มาจากคำว่า eins ใช่ไหมล่ะ ที่แปลว่าหนึ่งอ่าแต่ที่ถ้าเป็น plural มันมีจำนวนมากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่นะคะไม่ใส่ไม่ใส่ แต่สำคัญคือตรงจุดนี้นะ อันนี้โน้ตเป็นความรู้ไว้นะคะ dative plural เนี่ยตัวเนี้ยมันไม่ใส่ article ก็จริงนะคะ แต่ว่าคำนามที่อยู่ในหน้าที่นี้นะคะ จะต้องเติม n เข้าไปด้วยโน้ตไว้ก่อน เดี๋ยวต่อไปเจอก็จะได้ไม่งงนะคะ ตรงจุดนี้ โอเค อ่ะ เนี่ยค่ะ คือทั้งหมดของ article แบบไม่ชี้เฉพาะนะคะ โปรดจำให้ขึ้นใจนะคะโอเค อ่ะ ทีนี้เราลองย้อนกลับมาดูในโจทย์ข้อสอบ โจทย์ก็ถามว่า Was möchtest du heute anziehen? ลองพยายามทำความเข้าใจประโยคนิดนึง เอาที่เราพอจะทราบแหละนะคะ เวลาดูประโยคเนี่ยบางทีจะงงไม่เข้าใจหมายถึงอะไร ยังไม่ต้องตกใจนะ ตั้งสติดีๆนะคะ แล้วหา verb ก่อน หากริยาก่อนในข้อนี้กริยาคือนี่ möchtest ก็เป็นตัวที่ modal verb เสริมบอกเรื่องความต้องการ นี่ต้องการอะไร ต้องหากริยาอีกตัวหนึ่งละ จะได้รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะคะ ซึ่งแน่นอนกริยาอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ท้ายประโยคเลยนะคะ anziehen möchtest anziehen อ่า möchtest möchten เนี่ยก็หมายถึงต้องการนะเขาก็ถามว่าวันนี้เนี่ย heute วันนี้เนี่ยเธอต้องการ anziehen อะไรอ่าบางคนอาจจะยังไม่ทราบคำศัพท์คำว่า anziehen ไม่เป็นไร เราก็แปลทับไปเลย แต่ตัวที่ต้องทราบนี่คือตัวนี้นะเนี่ย möchten heute นี่ควรรู้แล้วล่ะนะคะเรียนมาสามปีแล้วอะใช่ไหมนั้น was möchtest du heute anziehen?
วันนี้เนี่ยอยากจะ anziehen อะไรอ่าอยาก anziehen อะไรสิ่งไหนนะคะที่มาดูคำตอบคร่าวๆอือฮึ Quergestreiften Rock mit gepunkteten Bluse อ่ามันคำยากคำคำยากคำง่ายนี่ปนกันอยู่นะเราดูคำที่เราพอจะรู้และคำที่ควรรู้ก่อนนะคะนั้นสิ่งที่เขาตอบเขาก็ตอบเกี่ยวกับสิ่งนี้ Rock Bluse อ่าคืออะไรคะมันคือศัพท์เกี่ยวเครื่องแต่งกายเนาะ Rock ก็คือกระโปรงนะคะ mit กับอะไรคะ Bluse ก็คือเสื้อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของเสื้อผ้าเพราะฉะนั้นเวลาคำถามเขาอะเขาก็ต้องการถามถึงว่าวันนี้เธออยากจะ anziehen อะไร anziehen ในนี้พอได้ไอเดียความหมายนะคะอ่าคืออยากจะสวมใส่อะไรนั่นเองเนาะคำตอบเขาก็อ่านเราดูให้สั้นก็คือเขาอยากจะใส่อะไรเราวันนี้ ก็คืออยากใส่ Rock กระโปรงกับกับอะไรกับ Bluse กับเสื้อ และแน่นอนมันมีศัพท์ยากแทรกอยู่เห็นไหมตัวเนี้ย quergestreiften Rock มันเป็นแค่คำขยายเฉยบอกลักษณะว่า กระโปรงแบบไหนอะแค่นั้นศัพท์ยากก็ยังไม่ต้องแปลเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็บอก gepunkteten Rock จะใส่เอ่อ gepunkteten Bluse จะใส่กระโปรงกับเสื้อเสื้อแบบไหนแบบเนี้ยแบบ gepunkteten เนี่ยเป็นตัวขยายเท่านั้นเองว่า กระโปรงแบบนี้นะนั้นเราลองดูว่าจะตอบยังไงดีข้อนี้ ย้อนย้อนกลับมาดูโจทย์นิดนึงนะคะเขาถามว่า Was möchtest du heute anziehen? ปกติถ้าตอบอะนะ มันก็จะตอบเต็มๆอ่ะ ลองลองดูประโยคเต็มๆก่อนนะคะ เขาถามมาอย่างเงี้ย เวลาตอบก็ตอบไป Ich möchte อ่าฉันอยากจะอยากจะอะไรล่ะ mit จุด anziehen อ่าคือฉันเนี่ยคำตอบนะ ฉันก็อยากจะใส่ไอ้สิ่งนี้แหละ กับสิ่งนี้อ่าใส่สิ่งนี้คู่กับสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวคำตอบที่เขาตัดมาเห็นไหมคะ ในในโจทย์คำถามเรา เขาไม่ตอบเต็มประโยคอะ่ะ มันเว่นเวอร์เกินไปนะเขาก็ตัดมาแค่ตัวนี้บอกไปเลยว่าใส่อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองมาดูนะ ว่าสิ่งที่เขาต้องการใส่อ่ะ มันจะทำหน้าที่อะไรในที่นี้ ก็คือไอ้ตัวตรงนี้เนี่ยนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาอยากใส่อันแรกเนี่ยก็คือ Rock ใช่ไหมล่ะนะคะ mit Bluse อ่าเว้นไว้แค่นี้ก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากใส่ตัวหลักเนี่ยคือตัวนี้ก่อนเลยเอ่อ Rock mit K อ่า อันนี้เนี่ยนะคะทำหน้าที่อะไรเอ่ย อยากใส่สิ่งนี้อ่ามันทำหน้าที่เป็น accusative นั่นเองค่ะ accusative เพราะนั้นลองมาดูซิว่า choice เราจะเติมอะไรดีอ่า accusative ก็มาดูช่องนี้เลยนะคะอ่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยตัวไหนที่ตอบไม่ได้คะมันมี choice อะไรบ้าง choice หนึ่งคือ I choice สองคือ eine อ่ะมีอยู่ใน accusative ทั้งนั้น einer อันนี้ไม่ใช่ accusative แล้วอ่ะมันเป็น dative เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งไปเลย เวลาทำข้อสอบเนี่ยเราหาข้อถูกไม่เจอก็หาข้อผิดก็ได้นะคะ รู้ว่าข้อนี้ไม่ใช่ก็ตัดทิ้งไปอ้าวนี้ผิดแล้วล่ะนะคะ einen โอเค ก็ยังอยู่ในส่วนที่เป็น accusative ต่างกันตรงไหนคะสาม choice นี้ ต่างกันที่มันเป็น accusative ทั้งหมดแหละ แต่ต่างกันที่ว่ามันเป็นเพศอะไรนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำคัญละตรงนี้เป็นศัพท์พื้นฐานที่เขาต้องการวัดเราเหมือนกันละนะ Rock อันนี้เป็นเพศชาย พอบอกเพศชายปุ๊บคำตอบได้เลยคำตอบนี่เพศชายก็คือใช้เป็น einen ได้คำตอบนี้ละถ้าเวลาเหลือน้อยนะก็ข้ามไปทำข้ออื่นเลย เนี่ยได้คำตอบแล้ว แต่ถ้าถ้าเรามั่นใจในตรงส่วนนี้นะคะ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ดูต่อไปนิดนึงนะคะอ่านั้นเขาบอกมาว่า เนี่ยนะฉันอยากใส่กระโปรงเนี่ยสักตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ einen Rock อ่าเราได้คำตอบเสร็จแล้ว mit ใส่กับอะไร ตัวนี้นะสำคัญมากๆค่ะ บุพบทตัวนี้ นี่ตัวนี้นะคะ ดอกจันไว้เลยค่ะสามดอกไปเลย mit ถ้าเห็นบุพบทตัวนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ ด้านหลังเนี่ยจะต้องตามด้วยสิ่งที่ทำหน้าที่เป็น dative อ่าเพราะนั้นมาดูใน choice ค่ะ ตัวไหนไม่ใช่ dative ตัดทิ้งไปก่อนอ่า choice หนึ่ง einer โอเคเป็น dative choice สอง einen อ้าวไม่ใช่ละ einen มันคืออีกตัวเนี้ย เพราะนั้นผิดมันเป็น accusative ตัดทิ้งไปเลยงั้นข้อสองก็ผิดละ ข้อสามอ่ะเราตัดไปข้างหน้าแล้วข้างหลังก็ยังต้องตัดอีกเพราะ einen ตัวนี้เป็น accusative ก็ตัดไป ข้อสามนี่ผิดชัวร์ผิดทั้งข้าง choice ตัวเลือกด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ส่วนข้อสี่อ่ะ einer ตัวนี้โอเคก็เป็น dative เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าอยู่ในห้องสอบเนี่ยเราก็จะเห็นละเราเราตัดข้อผิดไปแล้วเพราะนั้นก็จะเหลือสองข้อเนี่ยห้าสิบห้าสิบแล้วโอกาสที่จะตอบถูก เพราะฉะนั้นการจะตอบถูกในข้อนี้ คุณต้องรู้ว่า Rock เป็นเพศอะไรอ่าแล้วก็ทำหน้าที่อะไรใช่ไหมคะอืมตรงนี้เรารู้ว่ามันเป็น accusative แล้วก็เป็นเพศชายมันก็เลยต้องเลือกเติมเป็นตัว einen นะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อสี่นะคะอ่าลองมาย้อนดูรายละเอียดนิดนึง R ถามว่า was möchtest du heute anziehen วันนี้อยากใส่อะไร อยากสวมใส่อะไร B ก็บอกไป einen Quergestreiften Rock mit einer gepunkteten Bluse ก็อยากใส่กระโปรงแบบนี้นะ กับเสื้อแบบนี้ เห็นไหมได้คำตอบละ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย ตัวกระโปรงแบบไหนเสื้อแบบไหน อันนี้เราฝากให้ไปดูเองนิดนึง Google มีก็ใช้ประโยชน์ซะนะคะ ลองไป search ดูสองคำนี้ มันเป็นเสื้อเป็นกระโปรงแบบไหน ใบ้ให้ว่ามันเป็นลายอะเป็น pattern ของผ้า ลองไป search ดูแล้วจะจำได้เลย ถ้าอาจารย์บอกไปอาจจะลืมภายใน ห้า วินาทีนะคะ โอเคอะลองไป search คำนี้นะ quer gestreift พิมพ์ไปค่ะ แล้วก็กดตรงรูปรูปภาพใช่ไหมมันจะมีให้ช่องให้เลือกรูปภาพ อีกคำหนึ่งอ่ะ pattern แบบไหน gepunktet อ่าลองไปดูนะสองตัวนี้ มันเป็น adjective อ่ะได้ adjective ใหม่ไปด้วย เป็นการบอก เป็นคำบอกลักษณะนะคะ เป็น pattern แบบไหน ฝากไปให้ดูนะคะ โอเค อ่ะ ข้อนี้ได้คำตอบละ ง่ายเนาะ อย่าลืมทบทวนนะคะ โอเค